หมอปลายเตือนสี่นักษัตรเดือนสิงหาคม ดวงตกที่สุดระวังเกิดอุบัติเหตุ วันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา เพจ เฟซบุ๊ก ของหมอปลาย พรายกระซิบ ได้โพสต์คลิปทำนายพยากรณ์ดวงประจำเดือนสิงหาคม แบบปีนักษัตรที่ต้องเตือนระวังทั้งเรื่องสุขภาพและการเสียเงินก้อนใหญ่ คดีความ ปีนักษัตรไหนดวงตกที่สุด ปีเถาะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ โดยเฉพาะกระดูก ลำไส้ ทำให้ร่างกายอ่อนแอ แนะนำให้ไปหาหมอเพื่อตรวจสุขภาพ แต่ถ้ายังไม่มีอาการให้ไปปล่อยปลาหมอเก้าตัว กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ปีมะเส็งจะมีปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุและกระทบเรื่องสุขภาพ ใครที่ได้โชคลาภแล้วจะต้องไปเจาะเลือด บริจาคเลือด หรือปล่อยเต่าห้าหรือสิบห้าตัว เพื่อป้องกันอุบัติเหตุปีมะเมีย อยากให้ระวังเรื่องของคดีความ เรื่องเก่าๆ หวนคืนมาทำให้เกิดปัญหา มีเรื่องต้องเสียเงินก้อนใหญ่ และปีระกา ระวังเรื่องของความรักมือที่สาม ทำให้เกิดการทะเลาะและไม่เข้าใจกัน แนะนำให้ค่อยๆคุยกันอย่างประนีประนอม